สวัสดีครับทุกคนครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ ข้างหน้า เนี่ย วิทยาคารป้องกันชาตินะครับ ไกรสรพรหมวิหาร นะเป็น หน่วยงานราชการนะครับตรงนี้ วันนี้นะครับผมจะพาทุกคนนะ พาเจ้าเนี่ย ไปที่นะครับ วัดธงธาตุ วัดทุ่งธาตุนะภาษาลาวจะว่า เป็นธงก็คือทุ่งนะครับ วัดทุ่งธาตุบ้านหอมใต้นะครับเมืองหาดทรายฟองก็อยู่ในเขตแขวงนครหลวงเวียงจันทน์ นะฮะ จะเป็นในช่วงของถนนท่าเดือนะครับ เราจะเดินทางกัน แล้วก็เดี๋ยวจะพาไปดู วัดนะครับระหว่างทางเนี่ยเดี๋ยวจะพาทุกคนนะฮะ ดูบรรยากาศนะครับรอบข้างว่ามันมีอะไรบ้างความเป็นอยู่นะฮะสองข้างทาง นี่ครับทุกคนครับข้างหลังนะที่เห็นอยู่เดี๋ยว จะให้ดูกันนะครับตรงนี้จะเป็น เขาเรียกว่า เป็นถนนท่าเดือนะเป็นถนนท่าเดือแล้วที่เห็นอยู่ตรงนี้ นะครับทางแถวพื้นบ้านเดี๋ยวนี้เขาเรียกว่าโมงใหญ่หมายโมงใหญ่ก็หมายถึงว่านาฬิกาใหญ่นะครับเป็นวงเวียนนะฮะ วงเวียนจีนายโม วงเวียนจีนายโม ทางนี้ก็เป็น วิทยาคารป้องกันชาตินะครับไกรสรพรหมวิหาร นะ รู้สึกจะเป็นหน่วยงานราชการทหารหรือเปล่านะครับ นี่บริเวณโรงเรียนวงเวียนนะฮะวงเวียน ก็ ระยะนี้ก็ บรรยากาศดีนะครับฟ้า ก็ยังไม่แดดนะฮะใกล้จะเที่ยงแล้วใกล้เที่ยงแล้วยังไม่แดด ก็ตอนเช้าๆก็เหมือนกับว่าจะมีฝนด้วยนะครับ เนี่ยถนนที่เราจะไปคือเส้นนี้นะฮะถนนเส้นนี้มันจะเหมือนกับ ถนนท่าเดือเนี่ยมันจะเหมือนกับว่าเป็นคล้ายๆกับวิ่งอ้อมนะฮะ ก็อ้อมไปทางนี้ก็เดี๋ยวก็เข้าไปทางด่าน นะครับด่านพรมแดนหนองคายได้นะครับ ก็มีนักท่องเที่ยวนะครับไม่ว่าจะเป็นหลายๆชาตินะครับเมื่อเช้ามาก็เห็นคาราวานมอเตอร์ไซค์นะครับพี่น้องจากกรุงเทพมหานครนะฮะ มาที่นี่ นะครับเดี๋ยวระหว่างทางเป็นยังไง นะครับเดี๋ยวเราไปตามติดดูกันนะครับติดตามเส้นทางการเดินทางวันนี้เราจะไปกันที่ วัด ธงธาตุวัดธงธาตุ บ้านห่อมใต้นะครับเมืองหาดทรายฟองนครหลวงเวียงจันทน์นะครับติดตามเส้นทางการเดินทางกันเลยครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศเส้นทางนะครับเส้นทางที่ เราจะไป ที่วัดธงธาตุกันนะครับ เนี่ย สองฝั่งทางฝั่งนู้นเป็น แม่น้ำโขงนะฮะ เดี๋ยวยังไม่ชัดเท่าไหร่ นะครับ เนี่ยเป็นเส้นทางก็มี เส้นนี้นะครับจะไปที่ด่านได้นะครับ ไปที่ด่าน หนองคายนะฮะ นี่เป็นบรรยากาศ โอ้งานขาวดำ ช่วงนี้ก็เวลานะครับอยู่ที่ประมาณ 12 นาฬิกานะครับ บรรยากาศก็จะประมาณนี้นะ วันนี้เป็นวันปกตินะครับที่เด็กๆเขาไปโรงเรียนกัน เนี่ย การค้าการขายอะไรทุกอย่างก็ยังเหมือนเดิมนะสปป.ลาวนะครับในปีนี้ก็ กำลังพัฒนานะเรื่องของการท่องเที่ยวเนี่ย ก็หลายประเทศนะครับพี่น้องจากหลายที่ก็เข้าใจว่า กำลังให้ความสนใจนะครับ มากันเยอะนะไม่ว่าจะเป็นพี่น้องไทยพี่น้องจาก ประเทศต่างๆนะ เป็นฝรั่งมังค่าก็มากันเยอะนะครับ แล้วยิ่งในตัวนครหลวงเวียงจันทน์นะที่อยู่ฝั่งติดกับน้ำโขงเนี่ย การท่องเที่ยวเนี่ยโอเคเลยดีเยี่ยมเลยนะครับโรงแรม สถานที่พักต่างๆเนี่ย ก็สร้างรายได้ได้พอสมควรนะฮะ โอ้บรรยากาศดีมากเลยครับแดดก็ไม่แดด รถเนี่ย ผมยังพยายามนะพยายามที่จะดูอยู่ว่ามันกลับข้างกันนะครับ เขาวิ่งฝั่งขวาถ้าวิ่งทางตรงเนี่ยไม่มีปัญหานะครับทุกคนครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าไปเจอสี่แยก หรือว่าที่รถต้องแซงวิ่งอะไรกันเนี่ย นะครับ มันยังคงมีปัญหาอยู่ มินิบิ๊กซี นะตอนนี้เยอะนะครับในสปป.ลาวเนี่ยเยอะ แต่ที่ยังไม่มีตอนนี้ ผมไปมาทั่วเมืองเนี่ย ยังไม่เห็นมีก็คือ ยังไม่มีเซเว่นนะครับ กลุ่มเซเว่นเนี่ยยังไม่เข้ามานะ บรรยากาศนะครับเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับ ขายดอกไม้บูชา นะครับเนี่ย แสดงว่าต้องมีการเขาเรียกทำพิธีหลายคนมาบนบานอะไรหรือเปล่านะ เรื่องของรายละเอียดนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันข้างในกัน เนี่ยทางเข้านะครับ มีร้านขายดอกไม้ นะ มีแม่ค้า เรียกขายดอกไม้บูชาเด้อ อันนี้เป็นบรรยากาศร้านที่จำหน่ายเครื่องสักการะนะครับ เนี่ย จะอยู่บริเวณ หน้าวัดนะครับ ที่จริงก็มีหลายร้านนะอยู่ข้างล่างพอดี ทางวัดเนี่ยบอกว่า ไม่ให้จำหน่ายในวัดนะครับ ขอสงวนว่าให้อยู่บริเวณนอกได้ นะเนี่ย ก็ ในบริเวณวัดก็ยังเป็นวัดที่ต้องสร้างอีกเยอะเลยนะครับ ดู บริเวณนี้นะครับ โอ้ยผักแม่
งามเด้อ
โอ้
ปลอดสาร
อันนี้เขาปลูกอยู่แถวนี้ปลูกเองบอกคือหับมา
บ้านเฮาปลูกเอง
บ้านเขาปลูกเองแม่นบ่
แม่น
ป้าดตะอ่อนซอน
ทำสดๆงาม
ปลูกเองขายเอง โอ้ยมาแต่พุ่นละฝากหนองคายฟังพุ่นละแม่ มาเที่ยวมาเบิง วัด แม่นอุดรพุ่นละ อันนี้หมากอีหยังเนี่ยหมากน้ำแต่
น้ำ
โอ้หนึ่งใส่ปลาแม่นอ โอ้ แม่น มายามมาเบิง
กับพี่เซียวอยู่บ้านผือเด้อ
โอ้มีเซียวอยู่บ้านผือติแม่ อ๋อ บ้านสร้างแป้นโอ้ บ่ไกลบ่ไกลอยู่ใกล้อุดรอยู่สร้างแป้น <laughs> แล้ว นี่เป็น
เที่ยวแต่สมัยเวียงจันทน์พุ่นเด้
โอ้
พยายามกันอยู่บุญพระเวท
โอ้หักแพงคือเก่าเหรอเตีย เดี๋ยวขออนุญาตพาพี่น้องเขาชมเมืองจักหน่อย นะครับ มีขายของกินมีขายผักนะแต่ก็ถือว่าเป็นตลาดที่ไม่ใหญ่นะเป็นที่ขายเล็กๆ
เป็นวัดธงธาตุบ้านหอมใต้เนาะ
ขึ้นเขตอีหยัง
ขึ้นเขต 3คือเขต4นี่บ้านทางนี้บ้านหอมใต้นะ
บ้าน
เมืองหาดใจฟอง
หาดใจฟอง
หาดใจฟองขึ้นกับเมืองหาดใจฟอง
ที่ไปที่มาเป็นยังไงทำไม
ที่ไปที่มานี่มันจะองค์ปู่พญานาคนี่มันจะเป็น มาแต่คำชะโนดองค์เขียวเนาะ
มาแต่คำชะโนดอุดรพุ่นนะ
โดยแล้วองค์สีทองนี่สิมาแต่ทัดหลวง เพิ่นจะมาเปิดวังบาดาลคือจังว่า อยู่วัดบ้านเฮามันจะเป็นวังบาดาลให้ลูกหลานมาขอทรัพย์สมบัติก็คือจังว่ามาขอพร ขอโชคขอลาภลาผู้มาผู้ที่ว่าเพิ่นได้เพิ่นก็ได้แล้วเพิ่นก็มาแก้บาแก้บนหลาย ละ คนเฮาก็เลยนิยมกันมาหลายนะ
บัดนี้มองสักการะอันข้างหลังนี่เด้แม่มันหยัง
อันนี้พระธาตุมันจะเนื่องมาจากธาตุหลวง
พระธาตุหลวงเวียงจันทน์
แม่น
โอ้อันนี้เป็นจำลองมาไว้
จำลองเพราะว่ามันเป็นสายใหญ่ต่อกันกับธาตุหลวง พระธาตุตัวนี้
แต่พญานาคมานี่สององค์ แม่นบ่
โดย
องค์สีเขียวนี่มาจาก
คำตะโนดคือจังหวัดอุดรแม่น
อีกองค์หนึ่ง
องค์หนึ่งจะมาแต่ธาตุหลวงเนาะเพิ่นเป็นเจ้าธาตุหลวงผู้ศรี สุโธนาคราชผู้ศรีสัตนคราช
โอ้ศรีสัต
ตนาคราชศรีสัตนาคราช
แล้ว โอ้องค์หนึ่งก็มาจากพุ่น
โดยมาแต่อุดร
โอ้แสดงว่าสายใหญ่เพิ่นเกี่ยว
สายใหญ่แม่น
แล้วเพิ่นมาสร้างที่แรกเพิ่นมาจังไดแม่มาขึ้นมาเฮ็ดจังได
เพิ่นไปเข้าฝันคนนอกพุ่นนะมาสร้างแบบสถิตว่าเข้าฝันว่าอยากขึ้นมา อยากขึ้นมาให้ยาคูนี่เพิ่นสร้างปั้นรูปจำลองแล้วเพิ่นก็มาสถิตแบบให้ลูกหลานมาขอพร
โอ้คือ แม่นคือจังมาเข้าฝันนี่ติ
แม่น
บอกว่าให้สร้างหม่องนี้
แม่นแม่น
ลูกหลานเฮาสิได้มาขอพร กับบัดนี้บ่ถึงนักท่องเที่ยวที่มาแม่มีมาจากทางไหนเนี่ย
มาทุกมุม คือประเทศไทยเขาเจ้ามาเที่ยวกับเขาเจ้าก็มา แถวไชยบุรีแถวเมืองหลวงเชียงขวางทุกอย่างทุกมุมของเมืองลาวเขาเจ้าก็มาเบิดใต้เหนือ แถวในเมืองทุกเขตว่าซั่นเข้าไป บ่จำกัดเขตมา
พี่น้องไทยก็มาหลายที่ล่ะ
มาหลายดาราก็มา
บ่
หมวดบ้วยหมวดอัน เท่าเต่านักล่องบอกคือนางจุ้ยกับผัวแล้วนะสามีแล้วนะเท่าทันนะก็มาก็จะมาหลาย
เพิ่นก็ต้องมาแวะนี่ล่ะ
มา มารถนำเที่ยวมา
บัดนี้น้ำมองนี่มันน้ำอีหยังแม่
น้ำคลอง
โอ้ทั้งนี้เป็นน้ำของเตี้ย
แม่น
ฟังตรงข้ามเป็นเมืองหยัง
อัน บ้านท่าบักเฟืองอำเภอท่าบ่อจังหวัดหนองคาย
ท่าบักเฟืองท่าบ่อ
แม่น คนสาท่าบ่อเฮานี่แหละท่าบักเฟืองชื่อบ้านเฮานี่แม่นท่าบักเฟือง
เดี๋ยวจะพาดูฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นลานจอดรถนะ แต่ก็ มีเรื่อง พอดีถ่ายไม่ทัน เห็นจั่วน้อยนะครับ จั่วน้อยปั่นจักรยาน อยู่ทางไทยนี่บ่ได้เด้ สิมาขี่จักรยานไวๆนี่บ่ได้เด้เน้นหน่อย แต่ที่นี่จั่วน้อยนะครับจั่วน้อยปั่นจักรยาน ไปในบ้าน เอกลักษณ์สัญลักษณ์นะครับไม่ว่าจะเป็นพี่น้องชาวลาวชาวไทย นะครับเรื่องราวที่เกี่ยวกับ องค์พญานาคเนี่ย นะเป็นเรื่องที่ต้องบอกว่า เป็นพื้นฐานที่ผูกพันกันมานะครับ แต่ไหนแต่ไรละ เดี๋ยวจะพา เดินชมบริเวณนะครับ โอ้ตัวนี้ห้ามจุดธูป เดี๋ยว เนี่ย เป็น เห็นแม่เขาบอกว่าจำลองพระธาตุหลวง วัดพระธาตุนะครับ เนี่ยมาไว้ให้พี่น้องเราได้สักการะบูชานะครับ โอ้สีทองอลามเลยพี่น้อง นะฮะ ได้สักการะบูชา ก็ปีนี้นะครับเสียดายนะครับตั้งแต่เอ้ยไม่ใช่ปีนี้สิปีกายสิ <laughs> ช่วงเดือนธันวานะครับ พอดีผม ตั้งใจแล้วล่ะว่าจะมา ถ่ายงานบุญพระธาตุหลวงให้พี่น้องได้ชมกัน แต่ครั้นี้ด้วยติดภารกิจนะครับ ทั้งงานกลางวันกลางคืนก็เลยชวดนะครับปีหน้าคิดว่าน่าจะได้มีโอกาส ได้นำภาพเหล่านี้ไปให้พี่น้องเรา ทั้งชาวไทยทั้งชาวลาวนะครับหลายๆคนถึงจะเป็นคนลาวคน ที่นี่จริงๆก็ อาจจะบางคนนะครับไม่มีโอกาสนะฮะไม่มีโอกาสที่จะ ได้เดินทางมานะครับ มาเห็นสภาพมาสักการะบูชา สิ่งเหล่านี้ นะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมือง อันนี้เป็นบริเวณลานจอดรถนะเดี๋ยวจะพา เดินไปดูเรื่อยๆเข้าใจว่านะครับก็คงจะมีสายบุญจากหลายๆที่นะครับ มีพี่น้อง พุทธศาสนิกชน สายบุญหลายๆที่นะฮะ ก็เวียนกันมานะครับเวียนกันมา ในการที่จะมาร่วม ปฏิสังขรณ์นะครับ เห็นไหม ยังก่อสร้างไม่เสร็จเลยนะครับ โอ้ เนี่ยคนที่มาพักผ่อนก็ มานั่ง โอ้ มีร้านอาหาร มีช่างภาพนะครับ
ฟังภาพได้เงินตัว
อันนี้ก็ยังสร้างกันอยู่
เฮามีกล้องเด้
ก็ยังสร้างกันอยู่นะ
ถือกล้องมาเราต้องถ่าย บ่ถ่ายก็บ่ได้
เนี่ยคนที่มาก็
มากับผัว ผัวกับ
นี่นะครับ มีอ๋อตรงนี้
ผัวหนึ่งเมียหนึ่งคนละรถคนละอันเลยแหละ
แม่บอกว่าเป็นองค์เขียว เป็น อันนี้เป็นปู่ศรีสุโธนะครับ จากคำชะโนดบ้านดุงนะ เป็นองค์ปู่ศรีสุโธ ขออนุญาตอยู่พาชมตรงนี้ นี่นะฮะ ปู่องค์ศรีสุโธนี่ โอ้โหขึ้นมาจากน้ำโขงตรงนั้น เนี่ยฝั่งนู้นนะครับฝั่งนู้นเป็นประเทศไทยนะครับ เนี่ย โอ้น้ำโขงก็ไหลแรงนะ แต่น้ำก็ลดเยอะนะครับพูดถึงว่าเนี่ย องค์สีทอง องค์นี้ เป็นปู่ สัตตนาคราชนะครับ เนี่ยมีสององค์ที่แม่เขาบอกไว้นะครับ เป็นหัวใจสำคัญเลย ของพี่น้องทั้งชาวไทยแล้วก็ชาวลาวนะครับ เป็นสององค์ตรงนี้ อันนี้ปู่ศรีสุโธนะครับจากอุดร มีพี่น้องที่มา บนบานนะครับแล้วก็ขอพร อันนี้ก็ป้ายตรงนี้เขาบอกว่าห้ามปล่อยสัตว์ ประเภทเนี่ยจะมีนี่ครับ ต้องบอกไว้ก่อนสำหรับคนที่จะมาทำบุญนะห้ามปล่อย ปลาไหลมั่งหอยกบนะ เพราะว่า มันจะตายเขาบอกว่ามันจะตาย นะครับ ยังไงก็ดูตามคำแนะนำด้วยนะครับ หลายคนก็ลงไปนู่นก็ ลงไปปล่อยสัตว์น้ำลงไปชมบรรยากาศนะครับ เดี๋ยวจะพาเดินชม ใช่แล้วอันนี้ องค์ปู่สัตตนาคราชนะฮะ องค์ปู่สัตตนาคราช โอ้ยสง่ามากเลยนะครับ ขึ้นมาจากน้ำโขงนะพี่น้องครับ ขึ้นมาจากน้ำโขง อันนี้ องค์ปู่ศรีสุทโธ นาคราชนะครับ จากอำเภอบ้านดุงใช่ไหมคำชะโนด จากจังหวัดอุดรธานีนะครับ ก็มาร่วมกันสร้าง เนี่ย เป็นที่สักการะบูชา นะครับเป็นความเชื่อนะครับผม โดยที่อย่างตัวผมเองผม ก็เชื่อนะครับสิ่งเหล่านี้เราอยู่นะเราเกิดมาเรา ก็ได้ยินแล้วนะครับ นู่นนะหางยาวนะครับลงจากน้ำโขงขึ้นจากน้ำโขงขึ้นมานะครับ ฝั่งนู้นก็ เป็นประเทศไทยเป็นพื้นที่จังหวัดหนองคาย บรรยากาศก็รอบช่วงจะบ่ายนี่แดดกำลังมาแล้ว นะครับแดดกำลังมา ดูนะครับ ก็ที่จริงแล้วพี่น้องสองฝั่งนี่ก็ถ้าจะพูดกันตาม ตำนานจริงๆเราก็ สายเลือดเดียวกันนะ เนี่ยเห็นไหมฝั่งนู้นกำลังอะไรเนี่ย ลุยออกเรือหาปลาหรือเปล่า ก็มีดูดน้ำไปทำการเกษตร นะครับเสียงเรือเสียงเครื่องยนต์อะไรก็ยังได้ยินกันอยู่นะครับ ฝั่งนี้ก็เป็นวัด นะ ที่ตรงนี้ก็ยังสร้างไม่เสร็จครับทุกคนครับ ก็คงต้องใช้เวลา นะต้องใช้เวลาสักระยะหนึ่ง เพราะว่า ด้วยแรงศรัทธาเข้าใจว่าบริเวณวัดคงจะถึงประมาณนี้กำแพงเพราะว่าต่อไปนั่นก็เป็นที่ จำหน่ายเครื่องสักการะนะครับ ธูปเทียนดอกไม้ขัน ต่างๆนะครับ เดี๋ยวจะพาดูเดี๋ยวขออนุญาต สาธุองค์ปู่เด้อ นี่นะครับ ก็มีพี่น้องเรามา สักการะนะครับเป็นกล้วย นี่นะครับมาขอพรมาบนบานบางคนก็เห็นแม่แกบอกว่าประสบความสำเร็จแล้วก็ มาแก้บนกันนะครับ สมความมุ่งมั่นปรารถนา นะ ก็หลายอย่างนะครับที่ตรงนี้ นี่ วันนี้บรรยากาศดีๆครับฟ้าเปิดเดี๋ยวพาทุกคนมาดู ที่ขาดไม่ได้นะครับที่ขาดไม่ได้เนี่ยเดี๋ยว จะข้ามยังไงเดี๋ยวจะบาป ถอยก่อน นะ ที่ขาดไม่ได้ นะครับจะมี สถานที่ต่างๆจะมี CMC แบบนี้นะ มี CMC สำหรับ คนที่ชอบเสี่ยง ชอบดูนะครับโชคชะตาดูอะไร จะมีของนะ เกือบทุกที่เนี่ยครับจะมีของแบบนี้ ไว้รูปอะเขาจะรูป วาสนาใครจะอะไรยังไงนะเป็นเรื่องของความเชื่อแต่ผมก็เชื่อแหละ <laughs> นะครับ ก็เชื่อเหมือนกันในเรื่องเหล่านี้นะ เนี่ย มี CMC เดี๋ยวนี้มีหยอดเป็นไฟฟ้าแล้วด้วย ทุกคนครับ ที่เห็นอยู่บริเวณตรงนี้นะครับเป็น องค์ปู่พญานาคนะครับที่ พวกเราไม่ว่าจะเป็นชาวไทยหรือว่าชาวลาวเนี่ยให้ความเคารพนับถือ นะอย่าลืมครับข้ามมาทางสปป.ลาวนะครับนครเวียงจันทน์เนี่ยอย่าลืมครับมาที่วัดธงธาตุ ภาษาไทยก็คงเป็นวัดทุ่งธาตุนะ วัดทุ่งธาตุ มันจะออกสำเนียงอย่างนั้น นะครับ บ้านหอมใต้ครับเมืองหาดทรายฟองนะครับ แขวงนครหลวงเวียงจันทน์เราไป search ใน Google นะฮะดูรายละเอียดตรงนั้นก็ได้ อยากแนะนำให้ทุกคนนะครับที่เป็นสายบุญอยากจะ มาร่วมสร้างนะฮะ วัดวาอารามนะครับ ก็สำหรับสายบุญไม่ผิดหวังนะมาที่นี่มีเรื่องราวนะครับมาสอบถามได้ไม่ว่าจะเป็น ร้านขายเครื่องสักการะเนี่ยเขาก็มีเรื่องราวที่จะบอกเล่าให้เรา ฟังถึงเรื่องราวของการกำเนิดการความเป็นมาความศรัทธาแล้วก็อีกหลายๆอย่าง นะครับผมสำหรับคลิปนี้ นะครับหวังว่าคงจะ ทำให้ทุกคนได้ข้อมูลบางอย่างเพิ่มขึ้น ในการมาเที่ยวที่สปป.ลาวนะครับยังไงคลิปหน้าเจอกันใหม่ขอบคุณที่ติดตามรับชม ขอให้มีความสุขกันทุกท่านขอบคุณครับสวัสดีครับ